สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีเช้ามืดของวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ก็พาสาวเอออกมาแต่เช้ามืดเลยวันนี้
จ้า
มาเอาเห็ดระโงกเนาะสาวเอ
จ้า ว่ามาแต่เช้าแล้วบ่แม่นนี่ พี่น้อง โอ้โห มาแต่เช้ากว่าเฮาอีก
ใช่ มาถึงก็เจอแล้ว หมู่แรกแหกมัน
จ้า เก็บเลยเด้อจ้า
เก็บเลยสาวเอ
ว่าเฮามาแต่เช้าเดี๋ยวนี้นี่
ไว้เพิ่นมานอนเฝ้าเอาเลยแล้วสาวเอ
บ่ พี่น้องเฮาเต็มป่าแล้ว มาฮอดป่า หมานไผหมานมันเนาะหมองไผหมองมัน
จ้ะ ตอนนี้ฝนก็รินลงมาแล้ว
แม่น ฝน
ทั้งฝนนะวันนี้เนี่ย
แม่นจ้า ขี่รถออกมาก็ทรงสีคือจั่งบ่แม่นฝนสิตกนี่
พอมาฮอดป่าเท่านั้นแหละเนาะ
แม่นจ้า
ฝนตกเสย ฝั่งนี้อีกสองไข่ จริงๆ สาวเอเพิ่นก็เลาะมาแล้วแหละสักพักหนึ่งนู่น
จ้า ได้ เลาะมาแล้วบ่ได้ถ่าย
บ่
ฟ้าว
ตากล้องตามไม่ทัน
ฟ้าวอีหลีพี่น้อง
มันๆ จ้ะ
มีดอกบานเนาะ
ดอกบานเพิ่นก็เริ่มมีละ
จ้า เริ่มบานแล้ว
พอแล้ว เต็มป่าสาวเอ
คนเหรอเห็ด
คน คนเต็มป่า
ช่วงนี้เห็ดออกใหม่เพิ่นก็สิมีแต่อันเป็นไข่เนาะ
จ้ะ ตกแรงแล้วนะ ไข่หนึ่ง จักหน่วย จักใบ
สามหน่วย
สามใบ
ไปละ
ไปละ โอ้ ลมก็ลม
จ้า ลมก็ลม ฝนก็ฝน
สิ่งที่ควรระวังช่วงนี้ก็ต้องเป็นงาไม้เนาะ
จ้า
ที่มันผุนี่ โอ้ อันตรายอีหลี
วางหัวก่อน กำลัง อันนี้เป็นจรวด
อีกหน่อยก็ถอดเสื้อแล้ว
แม่นจ้ะ สองไข่ อุ้ย สาม
เอ้า
เพิ่นแอบอยู่ทางหลัง
โอ้ ไข่นั้นเพิ่นโดนมดเจาะแล้ว ไปครึ่ง แหว่งไปครึ่งหนึ่ง
แม่น โอ้ย ไข่ใหญ่คักเนาะ
ใหญ่ สี่ไข่
เอาแค่สองไข่พอละ
จ้ะ
เอาตอนที่เอาได้ใหญ่ๆ เอา ฝนเม็ดใหญ่
ว้าว
สามจุ่มงามๆ นะจ้ะ
จ้ะ
กำลังถอดเสื้อ
สวยมากเลยอะ
คันมื้ออื่น คันเช้ากว่านี้ นี่
บาน ไข่ยาวมากเลยอะ
ไข่ขาว บรรยากาศ
นี่
สูงสุด นี่บ่ เอา นี่นะ บ่เห็น
จ้ะ
พรุ่งนี้ก็วันเสาร์เนาะ วันนี้วันศุกร์
ตรงนี้ดอกงามๆ ห้าดอก โอ้ ระวัง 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 ดอกงามๆ ห้าดอก โอ้โห
ขายาว
ๆ ก้มถอดไฟแบตที่หัวตะกี้
บ่
แม่น <laughs> กำลัง ตอนเจ้าเอิ้นค่อยๆ ไว้ กำลังจะเดินไปแล้วนะ เอ้า เงยหน้ามา เอ้า
เอา เห็ดตัวนี้
<laughs> ก็เลยต้องกลับมาใส่เหมือนเดิมทีนี้ ใส่ไหม เอามากัน
มันไม่รู้
ดอกนี้แม่ ของจริง
น้องสวยๆ จ้ะ
อุ้ย เห็ดเผิ้งไข่
จ้า มึง อันนี้เพิ่นที่ละ
ดอกขาวๆ เนาะสาวเอ๋
แม่นจ้ะ เห็น โอ้ เพิ่นติดมานำ อีกมื้อสองมื้อนี่หลายนะนี่
หลายอยู่ ไป เอา นี่ พ้อเห็ดปวกหมู่หนึ่งจ้ะ
หมู่น้อยๆ อยากแม่นเฒ่า ดึงง่ายเนาะ
ดึงง่าย
ขอเด้อ ดึงง่ายอยู่ เข้าบ่ฮอด นั่น ว้าว สิ่งที่รอคอย สิ่งที่ตามหาเนาะ
พอแล้ว
พอแล้วจ้า
เพิ่นออกแล้วเนาะสาวเอ๋
เห็ดเผิ้ง
นกยูง
โอ้ย ทุกคน
ขาอวบๆ จ้า
โอ้ย สาว
อีกหนึ่งดอก
กำลังสวยเลย โอ้ย อีกแล้วจ้า
ดอกใหญ่อีหลี
โอ้โห โอ้ จุปาก
จุแล้ว มันต้องจุอ่ะ
อันนี้เพิ่นมีดอกน้อยซ้ำตัวนี้
เอาแต่ดอกใหญ่
บ่ มันติดกันบ่ได้ ต้องตัด แม่น ต้องตัดไปนำกัน เพิ่นติดกันจังซี่ นี่ จักสิหันจังใด
โอ้ย ดูดิ
จักสิหันจังใด
ดูดิ ความยาว
อันนี้ยังบ่ยาวเต็มที่เนาะ
จ้ะ แม่น
คันเพิ่นเริ่มบานแล้ว เพิ่นสิเต็มที่มากเลย นี่ สิ่งที่รอคอย สิ่งที่รอคอยและตามหาจ้า
งามเนาะสาวเอ๋
จ้ะ
นี่ดอกนึงจ้ะ
นี่อีก
คนละสีเนาะ
จ้ะ
ตะไคร้ ไม้เก่าเมื่อวานนะสาวเอ๋
จ้ะ แวะมาเบิ่งเพิ่น สี่ดอก
เห็ดน้ำหมากจ้า อีกจุ่มหนึ่ง
นี่
มาอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
หนานี้ หนานี้บ่
แม่นจ้ะ
หนาเดียวกันอยู่เนาะ
หนาเดียวกันอยู่ ขาลายหมู่หนึ่งเนาะสาวเอ๋
จ้า
พี่ พ้อเห็ดผึ้งดำสามดอกงามๆ เจอเห็ดผึ้งดำ
แม่นจ้า
เจอเห็ดผึ้งดำหมู่หนึ่ง
พูดผิดพูดถูก ตื่นเต้นเมื่อย เมื่อยพร้อมตื่นเต้นพร้อม เอ๊ะ ทางหลังอีก
นี่จ้ะ
ดำ ดำคือจั่งกันกับถ่านเลยจ้ะ โอ้โห ถึงเพิ่นลุ่ม สุดๆ จ้ะมื้อนี้ อ๋อ อันนี้คือจั่งเขาเจ้าตีแท้ โอ้ สุดๆ เลยจ้ะ ก็บ่บอกให้เนาะ หลุมหนึ่งจ้ะ หลุมนี้
สามดอก โอ้ ไม่สามละ
อันน้อย ตูมน้อยเพิ่นก็มีอยู่ แต่ว่านี่เขาจับแล้วเขาก็ต้องเอาเพิ่นมานำ
แม่น
เอาไว้เพิ่นก็บ่ใหญ่
คือพากันมุดคักมุดแน่แท้สาวเอ
โอ้ย อีกจุ่มหนึ่งจ้า เต็มตาแล้วจ้า
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน
โอ้ย
โดนอะไร
โอ้ย มด มด ตา โอ้ย
กัดเหรอ
กัด กัดจ้า อุ้ย เลือดเลย เต็มตาแล้วจ้า
เต็มแล้ว
โอ้ ขายาวๆ ใหญ่ๆ เลยจ้ะ เฮ้ย มึงติล่ะ
มาจ้าสาวเอ๋
มาจ้า
ได้เวลาสรุปผลงานของเราในวันนี้กันแล้ว
จ้า
ได้เห็ดหยังเนี่ย
ตอนเช้าก็เป็นเห็ดระโงกเนาะ ได้ 2 โล แต่ว่าก็เพิ่นเอาไปแล้ว
เอื้อยทางสีขอเอาไปแล้ว
จ้า กะ
อันนี้
มาขึ้นฐานบนเนาะ ได้เห็ดผึ้งดำ แล้วก็เห็ดผึ้งขาลาย
จ้ะ
ช่วงบ่าย
เป็น
เห็ดผึ้งนกยูงจ้ะ
แม่น
เห็ดผึ้งนกยูงงามๆ จ้ะ แล้วก็เห็ดรวม เห็ดหน้าเขียว
หน้าเขียวรังเขียว เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก แล้วก็เห็ดขาวจ้ะได้ถ่ายแน่
จ้ะ
บ่ได้ถ่ายแน่เด้อจ้ะ แม่น ฟ้าวเก็บ
โอ้
เห็ดก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ
ช่วงนี้หลายเนาะ
จ้ะ
คนก็หลายเนาะ
แม่นจ้ะ คนหลาย เพราะว่าเห็ดโซนลานเริ่มออกแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าเห็นเขาเจ้าได้กะทั้งเห็ดระโงก ทั้งเห็ดรวมจ้ะ
จ้ะ โอเค ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ